อทรงลาไซ
สวัสดีครับ
ตัวพ่อเลยเนี่ย แล้วก็ยอมว่าตรงกล้ายอมไม่พูดว่าก็มาลุยลาไซเนี่ยเวลา กอไก่กอไข่เนี่ย ป่าบมาลุยอะไรปูราเลย เลยจะตีผลยาอยู่ เวลามาตรงกล้าก็มาลุยกอไก่กอไข่ ตรงไหนนะ
ก ตรงนี้ตรงนี้
นี่เหรอน่ะ
กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคง
คอระฆัง
คอระฆัง
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ชอชิง
ชอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่ ทำไม
ชอกระเชอ
ชอกระเชย
ยอหญิง
ยอหญิง
ทอมณโฑ
ทอมโท
ทอประตัก
ทอปะตะ
ถอฐาน
ทอถาง
ทอมณโฑ
ทอมูโท
ทอผู้เฒ่า
ทอผู้ท่อ
นอเนน
นอนี
ดอเด็ก
ดอดี
ตอเต่า
ตอเต่า
ถอถุง
ทอถง
ทอทหาร
ทอทหาร
ทอธง
ทอทง
นอหนู
นอหนู ทำไมอีก
บอบอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ผอผึ้ง
ผอพึ่ง
ฝอฝา
ผอฝา
ฝอฝา
ฝอฝา
พอพาน
พอพาง
ฟอฟอฟัน
ฟอฟาง
พอสำเภา
พอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ
รอริง
รอริง
วอแหวน
วอแหว
สอศาลา
สอศาลา
สอฤาษ
สีอฤาษี ทำไมอีก
สอเสือ
สอเสือ
หอหี
หอหี
ลอจุฬา
ลอจุลา
อ
อ
อ่าง
อา
ฮอนกฮูก
ฮอนูโฮ หมอเหรอ
หมดแล้วทั้งสี่สิบสี่ตัว